กิจกรรมที่หลากหลายภายในค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยที่จัดขึ้นเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีมาแล้วหลายต่อหลายรุ่น นอกเหนือจากการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมกันของน้องๆเยาวชนภายในบ้านดำนางแลของท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีแล้ว ก็ยังมีการสอดแทรกองค์ความรู้ด้านงานศิลปะในหลากหลายสาขาผ่านการเข้าเยี่ยมชมหรือรับฟังการบรรยายจากศิลปินชั้นครูหรือศิลปินต่างชาติอยู่เป็นระยะระยะตลอดเกือบ1สัปดาห์เต็มของการเข้าค่าย
ตอนที่ศิลปินเขามาพูด เกี่ยวกับค่ายนี้แล้วก็พวกเรานะคะหนึ่งเลยคือเขาเหมือนเป็นไอดอลของนักเรียนศิลปะ หรือว่าคนที่ทำงานศิลปะ มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญกับเยาวชน เขาไม่ได้ทำให้เราแค่สร้างงานศิลปะ แต่เขา ทำให้เราฝึกคิด ฝึกวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะหลาย ๆ อย่างในการทำงาน
บ้านดำนางแลดูเหมือนจะเป็นสิ่งก่อสร้างแรกๆที่น้องๆจะได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมและก็ยังได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษพร้อมพาเดินชมอาคารสถาปัตยกรรมรูปทรงแปลกตากว่า 40 หลังของท่านด้วยตัวเอง
มีงานศิลปะอยู่ทุกที่ที่ในเขตพื้นที่บ้านดำทำให้เราเห็นว่างานศิลปะมันสามารถดึงดูดผู้คนได้แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงาน
ศิลปสถานสำคัญที่มีชื่อเสียงติดอันดับโลกของจังหวัดเชียงรายอย่างวัดร่องขุ่นซึ่งได้รับการรังสรรค์ขึ้นโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ด้านจิตรกรรมประจำปีพุทธศักราช 2554 ก็เป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้แรกๆที่น้องๆเยาวชนแทบทุกรุ่นของโครงการจะต้องเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม เพราะไม่เพียงแต่จะได้เห็นถึงความวิจิตรงดงามของลวดลายซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาจารย์เฉลิมชัยประดับประดาอยู่ตามศาสนสถานต่างๆทั่วบริเวณวัดแล้วก็ยังจะได้เรียนรู้ถึงแนวคิดในการสร้างศาลาหรือช่างศิลป์แห่งล้านนาที่เริ่มต้นจากชาวบ้านธรรมดาในท้องถิ่นจนกลายมาเป็นช่างฝีมือชั้นยอดในการสร้างวัดของอาจารย์กันอีกด้วย
ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่มาที่นี่แล้วก็เห็นสตูดิโอที่สร้างงานในจังหวัดเชียงรายแล้วก็ได้พบเพื่อนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นทางด้านศิลปะพอมาอยู่รวมกันก็เกิดการถ่ายทอดการพูดคุย ในทางของศิลปะครับซึ่งผมมองว่า ได้ตรงนี้มากๆครับ
หอศิลป์ไตยวนของอาจารย์ฉลองพินิจสุวรรณก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งที่น้องๆเยาวชนของโครงการได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้แม้ว่าชื่อชั้นของอาจารย์ฉลองจะไม่ได้รับการประกาศเป็นศิลปินแห่งชาติแต่อาจารย์ก็เป็นศิลปินชั้นแนวหน้าของกลุ่มจังหวัดทางภาคเหนือที่มีผลงานอันโดดเด่นมากมายจนสามารถนำมารวบรวมเพื่อจัดแสดงในลักษณะของหอศิลป์ส่วนตัวที่มีคุณค่าต่อการเยี่ยมชม
ผมคิดว่าถ้าได้คำแนะนำจากท่านศิลปินต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผมมีแรงในการทำงานมากขึ้นครับ การได้คำแนะนำจากศิลปินเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ข้อดีข้อเสียของงานเราครับ
ได้คำสอนของศิลปินว่างานศิลปะควรที่จะทำต่อเนื่องไม่ใช่แค่แบบว่าทำเพื่อแค่มาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เฉพาะแต่องค์ความรู้ทางด้านงานจิตรกรรมเท่านั้นที่น้องๆนักศึกษาจากทั่วประเทศจะได้เรียนรู้ไปจากค่ายเยาวชนแห่งนี้งานศิลปะบนก้อนดินและวัสดุจากธรรมชาติของอาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญเจ้าของงานเครื่องปั้นดินเผาแห่งบ้านดอยดินแดงที่ได้มีโอกาสไปร่ำเรียนวิชาด้านงานปั้นมาจากประเทศญี่ปุ่นเกือบ 5 ปีเต็มก็เป็นอีกองค์ความรู้หนึ่งที่น้องๆเยาวชนจะสามารถนำติดตัวกลับออกไปได้หลังจากจบการเข้าค่าย
ค่ายนี้เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่สนใจศิลปะได้มาสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันเป็นเครือข่ายทำให้คนรู้จักผลงานของเรามากขึ้น เพื่อที่จะได้สร้างผลงานต่อไปค่ะ
ศิลปินร่วมสมัยยุคปัจจุบันอย่างนายอังกฤษอัจฉริยะโสพลจากอังกฤษแกลเลอรี่พร้อมด้วยเพื่อนศิลปินต่างชาติก็ได้แวะเวียนเข้ามาให้ความรู้และเสริมประสบการณ์ด้านศิลปะสมัยใหม่แก่น้องๆของเราในปีนี้ด้วยนับเป็นอีกหนึ่งแง่มุมทางศิลปะที่น่าสนใจเพื่อเป็นแนวทางประกอบการศึกษาด้านศิลปะร่วมสมัยในยุคนี้